แบบที่ หนึ่ง แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรด
การทำงานก็คือมีตัวแผ่นธาตุที่เป็นตะกั่วแล้วก็จะมีตัวเปลี่ยนถ่ายตัวประจุระหว่างขั้วสองขั้วเนี่ยในนั้นจะเป็นน้ำกรดแต่ว่าเราใส่น้ำกลั่นเข้าไปเพื่อที่จะเจือจางเพื่อให้ได้ปริมาณความเข้มข้นของตัวกรดเนี่ยในแบบที่แบตเตอรี่สามารถที่จะรับกระแสไฟจ่ายกระแสไฟได้
แบบที่ สอง Seal Maintenance Free
แบตเตอรี่แบบนี้ข้างในก็ยังคงมีตัวน้ำกรดแล้วก็แผ่นอยู่เพียงแต่แผ่นปิดเนี่ยจะถูกซีลเลยครับตลอดอายุการใช้งานเราไม่ต้องเติมน้ำกรดน้ำกลั่นเหตุผลเพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้ชุดภายในแบตเตอรี่มีวาล์วพิเศษที่ควบคุมแรงดันภายในแล้วก็ตัวสารภายในตัวชุดแบตเตอรี่กับตัวแผ่นธาตุเนี่ยจะมีการทำงานหมุนเวียนแรงดันกันโดยที่ไม่ได้ทำให้ตัวน้ำกรดภายในเกิดไอระเหยออกมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องเติมเลยจนตลอดอายุการใช้งาน
แบบที่ สาม Maintenance Free
ชื่อก็บอกแล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปดูแลมันแต่พอหลังจากหนึ่งปีไปแล้วบางครั้งมันจะมีสัญญาณไฟเตือนขึ้นมาบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดฉันได้น้ำกลั่นสักหน่อยนึงก็ดีนะก็สามารถเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำกลั่นเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อเจือจางได้ครับ
แบบที่ สี่
เริ่มมีการปรับพัฒนาขึ้นมาแทนที่ภายในจะเป็นน้ำทำยังไงให้มันมีความเสถียรมากขึ้นเขาก็เลยปรับตัวน้ำเนี่ยให้เป็นรูปแบบเหมือนกับเจลครับตัวเจลเนี่ยกลายเป็นเจลได้โดยเจ้าสารที่เป็นเหมือนน้ำกรดผสมน้ำกลั่นถูกผสมตัววัสดุที่เป็นเหมือนกับซิลิก้าเจลเข้าไปทำให้มีความคงที่ในการทำงานแล้วก็การจ่ายประจุหรือการชาร์จไฟเนี่ยดีมากขึ้น
แบบที่ ห้า แบตเตอรี่แบบไฮบริด
ตัวแบตเตอรี่ที่เริ่มขึ้นมาเป็น maintenance free หรือว่า Seal maintenance free เนี่ยเริ่มมีราคาสูงก็เลยมีแบตเตอรี่ที่ใช้ชื่อตัวเองว่าไฮบริดจริงๆเขาอยู่ระหว่างแบตเปียกกับแบต maintenance free เกือบเกือบจะไม่ต้อง maintenance เยอะเจ้าแบตเตอรี่ประเภทนี้จะบอกว่าปีหนึ่งขอดูสักสองครั้งแล้วก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแบบไฮบริด
แบบที่ หก Absorbent Glass Mat Battery หรือ เอ จี เอ็ม
แบบนี้เนี่ยถูกออกแบบดีไซน์ให้มีตัวส่วนของแผงที่อยู่ระหว่างชุดแผ่นธาตุที่ใช้วัสดุตะข่ายไฟเบอร์ตัวตะข่ายนี้เนี่ยจะทำให้ตัวสารกับการที่ซึมซับตัวน้ำยาอิเล็กโทรไลต์แนบกับตัววัสดุที่เป็นตะกั่วเนี่ยแนบแล้วก็มีการคายประจุและรับประจุไฟในการชาร์จซ้ำได้ดีมากกว่าทนทานมากกว่าแบตเตอรี่ปกติครับ
แบบที่ เจ็ด
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มมีการมองว่าราคาเขาเริ่มสูงมากขึ้นถึงแม้อายุการใช้งานมันจะยาวมากกว่าแต่จริงๆแล้วมันมีประเภทที่ราคาประมาณเท่ากับสองลูกครึ่งของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแล้วทำงานได้ดีกว่านั่นคือแบบลิเธียมไอออนครับก็เลยมีการเริ่มเอาแบตเตอรี่ลิเธียมมาใช้ต่อให้กลายเป็นแบตเตอรี่แบบสิบสองโวลต์แล้วก็มีการใช้งานโดยที่มีการจ่ายไฟได้นานมีอายุการทนทานที่มากกว่าเขามีอายุการใช้งานเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เลยแล้วแต่รุ่นประเภทขนาดอายุการใช้งานเขาก็จะยาวนานเกิน หกถึงเจ็ด ปีในราคาจากแบตเตอรี่ปกติ สองพัน กว่าบาทแต่อันเนี้ยจะหมื่นกว่าบาทแต่ก็เรียกว่าถ้าเกิดนับแล้วก็คูณจำนวนว่าคือสามเท่าอายุการใช้งานก็จะเกินสามเท่าครับ